พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมมีคาบทที่ 4 ความสงบสุขมาโดยการเชื่อฟัง ในกาลภายหน้าจะเป็นดังนี้คือ ภูเขาแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์จะถูกสถาปนาขึ้น เป็นที่สูงสุดของภูเขาทั้งหลาย และจะถูกยกขึ้นอยู่เหนือบรรดาเนินเขา และชนชาติทั้งหลายจะหลั่งไหลไปยังภูเขานั้น และประชาชาติเป็นอันมากจะมาและกล่าวว่า มาเถิด ให้เราขึ้นไปยังภูเขาของพระยาเวห์ และยังพระนิเวศแห่งพระเจ้าของยาโคบ แล้วพระองค์จะทรงสอนวิถีของพระองค์แก่เรา และเพื่อเราจะเดินในพระมรรคาของพระองค์ เพราะว่าธรรมบัญญัติจะออกมาจากซิโยน และพระวจนะของพระยาเวห์จะออกมาจากเยรูซาเล็ม พระองค์จะทรงพิพากษาระหว่างชนชาติทั้งหลายเป็นอันมาก และจะทรงตัดสินเพื่อบรรดาประชาชาติอันแข็งแรงที่อยู่ไกลออกไป และเขาทั้งหลายจะตีดาบของเขาให้เป็นผลาญไถนา และหอกของเขาให้เป็นขอสำหรับริดแขนง ประชาชาติจะไม่ยกดาบขึ้นต่อสู้กันอีก เขาจะไม่ศึกษายุทธศาสตร์อีกต่อไป แต่ต่างก็นั่งอยู่ใต้ซุ้มองุ่นและใต้ต้นมะเดื่อของตน และจะไม่มีใครมาทำให้เขาสะดุ้งกลัว เพราะพระโอษฐ์ของพระยาเวห์จอมทัพได้ตรัสอย่างนี้แล้ว เพราะว่าชนชาติทั้งหลายต่างก็ดำเนินในนามแห่งพระต่างๆของตน แต่เราจะดำเนินในพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเราเป็นนิจสืบๆไป พระสัญญาว่าอิสราเอลจะรับการฟื้นฟูหลังจากเป็นเชลย พระยาเวห์ตรัสว่า ในวันนั้นเราจะรวบรวมคนขาพิการ และจะรวบรวมบรรดาผู้ถูกขับไล่ไป และบรรดาผู้ที่เราได้ให้ทุกข์ใจ เราจะให้คนขาพิการเป็นคนที่เหลืออยู่ และให้พวกที่ถูกโยกย้ายไปไกลนั้นเป็นประชาชาติเข้มแข็ง และพระยาเวห์จะทรงปกครองเหนือพวกเขาที่ภูเขาซิโยน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเป็นนิจ และเจ้า โอ หอคอยที่เฝ้าฝูงสัตว์เอ๋ย เจ้าผู้เป็นเนินเขาแห่งบุตรีซิโยน ราชอำนาจจะมาสู่เจ้า อาณาจักรดั้งเดิมจะกลับมา คือราชอาณาจักรแห่งบุตรีเยรูซาเล็ม เวลานี้ทำไมเจ้าร้องไห้เสียงดัง ไม่มีกษัตริย์ปกครองเจ้าหรือ ที่ปรึกษาของเจ้าพินาศเสียแล้วหรือ เจ้าจึงเจ็บปวดรวดร้าวอย่างกับหญิงจะคลอดบุตร โอ บุตรีซิโยนเอ๋ย จงบิดตัว และจงร้องครวญครางไปเถิด อย่างกับหญิงจะคลอดบุตร เพราะบัดนี้เจ้าจะต้องออกไปจากนคร ไปพักอยู่ตามไร่นา เจ้าจะต้องไปยังบาบิโลน ณ ที่นั่น เจ้าจะได้รับการปลดปล่อย ณ ที่นั่น พระยาเวห์จะทรงไถ่เจ้า ให้พ้นมือศัตรูทั้งหลายของเจ้า บัดนี้ประชาชาติมากมายได้ชุมนุมต่อสู้เจ้ากล่าวว่า จงย่ำยีเธอให้มัวหมอง ให้เราเพ่งดูซิโยนจนอิ่มตา แต่เขาทั้งหลายไม่ทราบถึงพระดำริของพระยาเวห์ เขาทั้งหลายไม่เข้าใจในแผนการของพระองค์ ที่พระองค์ทรงรวบรวมเขาทั้งหลายเข้ามา ดังรวมฟ่อนข้าวไว้ที่ลานนวดข้าว จงลุกขึ้นและจงนวดข้าวเถิด โอ บุตรีซิโยนเอ๋ย เพราะว่าเราจะทำเขาของเจ้าให้เป็นเหล็ก และทำกีบเท้าของเจ้าให้เป็นทองสำริด และเจ้าจะบดขยี้ชนชาติมากมายเป็นผุยผง และเจ้าจะมอบสิ่งที่พวกเขาได้มาอย่างอธรรมแด่พระยาเวห์ และมอบสมบัติของพวกเขาแด่องค์เจ้านายแห่งสากลโลก พระธรรมมีคาบทที่ 5 โอ บุตรีแห่งกองทัพเอ๋ย บัดนี้เจ้าจงระดมไพร่พล ศัตรูมาล้อมพวกเราไว้ เขาจะเอากระบองตีแก้มของผู้ปกครองอิสราเอล ผู้ปกครองจากเบธเลเฮม แต่เจ้าเบธเลเฮม เอฟราธา ผู้เป็นหน่วยเล็กในบรรดาตระกูลของยูดาห์ จากเจ้าจะมีผู้หนึ่งออกมาเพื่อเรา เป็นผู้ที่จะปกครองในอิสราเอล ต้นตระกูลของท่านมาจากสมัยเก่า จากสมัยโบราณกาล ดังนั้นพระองค์จะทรงละทิ้งพวกเขา จนถึงเวลาที่หญิงผู้เจ็บครรภ์จะคลอดบุตร แล้วบรรดาพี่น้องที่เหลืออยู่จะกลับมาอย่างคนอิสราเอล และท่านจะยืนมั่น และจะเลี้ยงฝูงแกะของท่านด้วยพระกำลังของพระยาเวห์ ด้วยความยิ่งใหญ่แห่งพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และเขาทั้งหลายจะดำรงอยู่ได้ เพราะบัดนี้ท่านจะเป็นใหญ่ จนสุดปลายพิภพ นี่จะเป็นสันติสุข เมื่อคนอัสซีเรียจะยกเข้ามาในแผ่นดินของเรา และเมื่อเขาจะเหยียบย่ำเวียงวังทั้งหลายของเรา เราจะยกผู้เลี้ยงแกะ7 คน และเจ้านาย8 คนมาต่อต้านเขา เขาทั้งหลายจะปกครองแผ่นดินอัสซีเรียด้วยดาบ และแผ่นดินนิมโรดที่บรรดาทางเข้าเมือง และท่านจะช่วยกู้พวกเราให้พ้นจากคนอัสซีเรีย เมื่อพวกเขายกรุกล้ำแผ่นดินของพวกเรา และเหยียบย่ำอาณาเขตของพวกเรา บทบาทในอนาคตของคนอิสราเอลที่เหลืออยู่ แล้วคนที่เหลืออยู่ของยาโคบจะอยู่ท่ามกลางชนชาติมากมาย เหมือนน้ำค้างจากพระยาเวห์ เหมือนห่าฝนที่ตกบนหญ้า ซึ่งไม่รอคอยมนุษย์ หรือคอยเหล่าบุตรของมนุษย์ และคนที่เหลืออยู่ของยาโคบจะอยู่ท่ามกลางประชาชาติ ท่ามกลางชนชาติมากมาย ดังสิงห์อยู่ท่ามกลางฝูงสัตว์ป่า ดังสิงห์หนุ่มอยู่ท่ามกลางฝูงแพะแกะ ซึ่งเมื่อมันผ่านไป มันก็เหยียบย่ำและฉีกเสีย ไม่มีใครช่วยกู้ได้ เจ้าจะยกมือขึ้นสู้บรรดาคู่อริของเจ้า และศัตรูทั้งสิ้นของเจ้าจะถูกกำจัด พระยาเวห์ตรัสว่า แล้วในวันนั้น เราจะกำจัดม้าของเจ้าให้หมดไปจากท่ามกลางเจ้า และจะทำลายรถรบของเจ้า และเราจะกำจัดเมืองให้หมดไปจากแผ่นดินของเจ้า และโค่นที่กำบังเข้มแข็งของเจ้าทั้งสิ้น เราจะกำจัดวิทยาคมให้หมดไปจากมือของเจ้า และเจ้าจะไม่มีหมอดูอีกต่อไป เราจะกำจัดรูปเคารพของเจ้าเสีย และทำลายเสาศักดิ์สิทธิ์จากท่ามกลางเจ้า เจ้าจะมิได้กราบลงต่อผลงานที่มือของเจ้าประดิษฐ์ขึ้นอีกต่อไป เราจะถอนบรรดาเสาอาเชราของเจ้าเสียจากท่ามกลางเจ้า และจะทำลายเมืองต่างๆของเจ้าเสีย เราจะแก้แค้นด้วยความโกรธและความกริ้วต่อบรรดาประชาชาติซึ่งไม่เชื่อฟัง